การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ตอนนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภตั้งจิตเป็นสมาธินะครับ อธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะทราบอยากจะได้รับคำตอบนะครับ เราจะสับไพ่เป็นพร้อมกัน จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งเป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบเรียบร้อยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ของชาวราศีพฤษภไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดนะครับ หากคุณ รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบอยากจะรับฟังแบบส่วนตัวเจาะลึกนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม ไปได้ที่ ไลน์ แอดของช่องนะครับ รายละเอียดอยู่ที่หน้าปกของช่องและอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เป็นคนธาตุดิน เป็นคนที่มีจิตใจ หนักแน่นนะครับ สุขุมเยือกเย็น นะเป็นคนที่รอบคอบนะครับ มีไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะครับ เป็นไพ่ The Hierophant นะครับ เป็นไพ่ สังฆราชนะครับนะด้วยความที่ว่าเป็นไพ่สังฆราชหรือว่าไพ่บาทหลวงเนี่ยนะครับ โดยพื้นฐานจะเป็นคนที่ชอบบอกชอบสอนให้ให้ความรู้กับผู้อื่นในทุกๆเรื่องที่ตนเองนั้นมีความเชี่ยวชาญนะครับ ชอบบอก ชอบแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะครับ ให้เป็นประโยชน์กับคนรอบข้างนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยมีความ ในการช่วยเหลือผู้คนก็ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดนะครับ เพราะว่าต้องได้ช่วยเหลือคนมากคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วง ปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ชาวราศีพฤษภเองเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้หมุนเงินก้อนใหญ่นะครับมีเงินมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ได้ทำงานที่เกี่ยวกับการเงินอะไรต่างๆหรือว่าได้เงินเพิ่มขึ้นหรือว่าได้โบนัสพิเศษอะไรเงี้ยครับหรือว่ายอดขายถล่มทลายนะในช่วงนี้นะครับ โดดเด่นมากเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะครับ การงานของคุณมองว่า เป็นงานที่ต้องได้ จัดสรรปันส่วนเรื่องของเวลาให้ดีนะครับมีการหยิบจับงานหลายๆงานพร้อมๆกันอาจจะ make money เนาะ ต้องได้แบ่งเวลาให้ดีนะครับอาจจะต้องได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต้องได้ตัดสินใจอะไรต่อมีอะไรแบบสองอย่างอะไรเงี้ยในเวลาเดียวกันนะครับหรือว่าได้มีเกณฑ์ที่ต้องได้โยกย้ายที่ทำงานหรือว่าปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า ต้องได้ย้ายที่ทำงานไป ในที่ที่ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ งานของคุณมีความชัดเจนนะครับ ทำเต็มที่ก็จะได้ผลตอบแทนอย่างเต็มที่นะครับทำมากก็ได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันได้รับการแบบจัดสรรเรื่องของราย รายรับรายจ่ายต่างๆรายได้ของคุณหรือว่างานของคุณสอดคล้องกับเม็ดเงินที่คุณได้นะครับและคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายในการทำงานอะไรบางอย่างนะครับเป็นงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งเจ้านายให้ความสำคัญแล้วก็เห็นความสามารถของคุณนะครับให้คุณได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่นะ แล้วก็งานของคุณเนี่ยสำเร็จมาถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะสำเร็จไปอีกในภายภาคหน้าอีกมากนะครับใครที่ทำธุรกิจการค้าลงทุนอยู่ตอนนี้จะได้พบเจอลูกค้าในอนาคตอีกมากมายแล้วก็มีเม็ดเงินต่างๆมากขึ้นอีกนะครับแล้วก็ใครทำธุรกิจการค้าอยู่ก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับก็เตรียมรับมือให้ดีในความก้าวหน้าในความแบบงอกงามของรายได้ในในความของเจริญเติบโตทางธุรกิจของคุณให้ ในภายภาคหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับและคุณก็กำลังวางแผนอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่เป็นข้าราชการต่างๆนะครับก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับนะครับ เรื่องของการลงทุนนะครับ มองว่าคุณจะได้ แก้ไขกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณได้ลงทุนการค้าต่างๆไป แต่จะประสบความสำเร็จในลำดับต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้คุณอดทนนะครับ ส่วนโชคลาภ มองว่าเป็นด้านของการทำงานมากกว่าเรื่องของโชคลาภด้านการทำงานนะครับ รายรับของคุณนะ รายรับของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า เป็นไปในลักษณะของแล้วแต่จะให้นะเหมือนกับว่างานของคุณเป็นงานอาร์ตงานศิลปะงานครีเอทีฟนะครับเหมือนกับว่า แล้วแต่จะจิตศรัทธาอะไรประมาณนี้นะคือแบบ คุณไม่ได้มีการตั้งราคาไว้เป็นแบบชัดเจนนะเหมือนกับว่าแล้วแต่ลูกค้าจะให้คิดคิดราคาตามความพอใจของลูกค้าประมาณนี้นะหรือเป็นลักษณะของแบบ งานที่แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ รายรับหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ ราคาตรงนั้นนะครับคุณแล้วแต่ลูกค้าจะให้อันนี้คือ ก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจเนาะว่ามันต้องมีการตั้งราคาเป็นมาตรฐานเอาไว้นะครับจะได้ไม่เกินเกิดการลำบากใจเกิดขึ้นระหว่างคนระหว่างลูกค้าหรือว่าระหว่างตัวคุณนะครับ รายจ่ายของคุณมองว่าเป็นการจ่ายไปในกับ การ ทำให้คนรอบข้างมีความสุขนะครับการเปย์อะไรบางอย่างการเปย์ให้คนรักการเปย์ให้คนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะแล้วคุณก็พร้อมแล้วคุณก็มีความสามารถที่จะจ่ายได้ได้ดีนะครับการเดินทางนะครับการเดินทางการไปทำงานตามปกติเนี่ยมองว่าคุณจะไปพบเจอกับลูกค้าแล้วก็มีการตกลงซื้ออย่างโอเคนะครับแล้วก็เป็นได้ทำยอดขายได้อย่าง ทะลุเป้านะครับแล้วก็เป็นการเงินการทองที่ดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับรวมถึงใครที่ทำงานตามปกติเป็นงานออฟฟิศงานรูทีนงานที่ต้องทำเป็นประจำทุกวันรับราชการต่างๆเนี่ยมองว่าคุณจะได้เป็นการเงินการทองที่ดีขึ้นนะครับในการทำงานของคุณในปัจจุบันในการเดินทางไปทำงานของคุณในปัจจุในในปกตินะครับ ส่วนใครที่ได้เดินทางจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นเดินทางข้ามเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไกลถึงขนาดที่ว่าขับรถหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือว่าข้ามทวีปข้ามภูมิภาคอะไรต่างๆจากภาคใต้มาภาคกลางไปภาคเหนืออะไรเงี้ยครับ จะได้รับการ โปรโมทอย่างตรงไปตรงมานะครับอย่างยุติธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรมตามความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละถ้าใครที่แบบรอตำแหน่งอยู่รองานรอแบบการโปรโมทอะไรบางอย่างเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะครับคุณก็ได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับไม่ได้มีการใช้เส้นที่แบบว่า พลิกล็อกต่างๆนะคุณก็จะได้รับการแบบ จัดสรรหรือว่าได้รับการพิจารณาเป็น ด้วยความยุติธรรมนะครับ ไปดูในลักษณะไปดูในส่วนของ คนโสดนะครับคนโสดมองว่าเป็นการโฟกัสเรื่องของการทำงานมากกว่านะครับแล้วก็งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จทำให้คุณมีความสุขกับการทำงานนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วอยู่กินกันแบบเปิดเผยนะครับมองว่าให้คุณ ปรับนะครับให้คุณปรับทัศนคติหรือว่าปรับอารมณ์นะครับหรือว่าเตรียมแผนรับมืออะไรบางอย่างเพราะว่าเรื่องของความรักคู่ครองของคุณเขาจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับก็ขอให้มีสติระมัดระวังรอบคอบในทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับอย่าอย่าตกตื่นตระหนกเครียดจนเกินไปนะครับ อุปสรรคเรื่องของการทำงานนะครับมองว่า บางคนมีความก้าวหน้าอยู่พอสมควรนะครับก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าการทำธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแต่เหมือนกับว่าคุณยังไม่พอใจในสิ่งที่คุณได้ในสิ่งที่คุณมีหรือว่าสิ่งที่คุณเป็นนะครับให้คุณ ทำหน้าที่ให้คุณของคุณให้เต็มที่ไว้ก่อนนะครับไม่ว่าเจ้านายหรือว่า หัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาจะมอบหมายงานชิ้นไหนคุณก็ขอให้คุณแสดงฝีมือให้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวเพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะมีโชคเรื่องของการงานนะครับแล้วก็จะได้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนานาและคุณก็จะสำเร็จนะไม่ว่าคุณจะได้ทำอันไหนก็ขอให้คุณทำไปก่อนนะครับแล้วก็แสดงความสามารถอย่างเต็มที่จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ขอเตือนเรื่องของลดความทิฐินะครับเรื่องของ การหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของคุณนะครับบางทีคำพูดของเราอาจจะไปเข้าหูเจ้านายแล้วเขาไม่ปลื้มเรานะครับ เจ้านายหรือว่าคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเขาจะมากดเราได้นะครับก็ขอให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่นะครับใช้ความ น่ารักของการเป็นผู้น้อยของการเป็นผู้ที่อ่อนอาวุโสกว่านะครับเข้าหาคนที่เขาอาวุโสกว่าก็จะดีนะครับ การทำงานของคุณก็จะเสริมแล้วก็ได้รับการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงรายราย รายรับของคุณแล้วก็รายได้ของคุณที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เรื่องของใครที่ทำงานแบบคล้ายๆกับฟรีแลนซ์ต่างๆก็ขอให้ตั้งราคาให้เป็นมาตรฐานไว้นะครับจะได้ไม่ต้องลำบากใจว่าเขาจะ ให้น้อยเกินไปอะไรเงี้ยบางทีเรามีในใจอยู่แต่ว่าเราก็ตั้งแบบว่าแล้วแต่จะให้อะไรประมาณนี้นะบางทีมันก็ทำให้เราลำบากใจได้เหมือนกันก็ขอให้ตั้งราคาเป็นมาตรฐานไว้เลยนะครับ เตือนเรื่องของบริเวณเท้านะครับอุ้งเท้าบางคนอาจจะยืนนานเดินนานนะครับอาจจะปวดเมื่อยได้ก็หาเวลาไป นวดผ่อนคลายได้นะครับหรือว่ามีความผิดปกติเรื่องของ ท่อปัสสาวะนะครับ เรื่องของ อวัยวะเพศองค์รวมต่างๆอาจจะมีการผิดปกติอะไรบางอย่างก็หมั่นตรวจ ตรวจดูร่างกายของเรานะครับมีอะไรผิดปกติไปก็ให้ระมัดระวังแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับสิ่งไหนที่ มีความผิดปกติก็หมั่นเช็ค ร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับภาพรวมถือว่าโอเคนะครับมีการดีขึ้นดีขึ้นตามระดับแล้วก็ ฐานะการเงินการทองดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่างอย่างเด่นชัดเลยทีเดียวนะครับใครที่ตกงานอยู่รองานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับก็เอาใจช่วยอดทนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับสำหรับนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีพฤษภนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดหากคุณรับฟังรับชมแล้วชื่นชอบอยากจะรับฟังรับชมแบบส่วนตัวเจาะลึกก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ ไลน์แอดของช่องนะครับรายละเอียดอยู่ที่หน้าปกของช่องนะครับแล้วก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กดติดตาม Ajarntewtas และก็ทีมงานขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับขอให้ประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีเงินมีทองใช้กันไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะครับสมหวังในทุกด้าน ไม่ไม่มีเรื่องเจ็บเรื่องจนนะครับอย่ามาใกล้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มีแต่ความสุขแล้วก็สมหวังในทุกสิ่งทุกทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับสำหรับใครที่รอคอยอะไรบางอย่างอยู่ก็ขอให้ รอคอยแล้วก็ รอแบบไม่นานนะครับแล้วก็มาอย่าง ทันท่วงทีนะครับแล้วก็ได้มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ